Let's go.
อุทยานแห่งชาติรามคำแหง พิชิตยอดเขาชมทะเลหมอกดั่งแดนสวรรค์ อุทยานแห่งชาติรามคำแหง หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ เขาหลวงสุโขทัย ตั้งอยู่ในจังหวัดสุโขทัย อดีตเมืองหลวงแห่งอารยธรรมไทย ที่นี่คือสวรรค์ของคนรักธรรมชาติและสายลุยตัวจริง อุทยานแห่งชาติรามคำแหง เดิมมีชื่อว่าเขาหลวงสุโขทัย ซึ่งเป็นภูเขาสูงที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และธรรมชาติ ตั้งอยู่ในจังหวัดสุโขทัย มีพื้นที่ครอบคลุมหลายตำบล ในอำเภอคีรีมาศและอำเภอเมืองสุโขทัย โดยในอดีตบริเวณนี้เคยเป็นเส้นทางเดินของกษัตริย์ในสมัยสุโขทัย โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งเป็นที่มาของชื่ออุทยาน ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่มีทั้งป่าไม้และสัตว์ป่า และจุดชมวิวที่สวยงาม รวมถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทำให้พื้นที่แห่งนี้ได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2523 สถานที่ท่องเที่ยว ภายในอุทยานแห่งชาติรามคำแหงยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย เริ่มกันที่ยอดเขาหลวง จุดสูงสุดของอุทยานแห่งชาติที่มีความสูงประมาณ 1,200 เมตร จากระดับน้ำทะเล การเดินขึ้นเขาหลวงอาจใช้เวลาหลายชั่วโมง แต่เมื่อไปยอดเขานักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับวิวทิวทัศน์อันสวยงามของผืนป่าโดยรอบ
Wow.
เป็นจุดหมายที่ท้าทายสำหรับผจญภัยอย่างแท้จริง ถัดมาคือผานารายณ์จุดชมวิวอีกแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน จากจุดนี้สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างกว้างไกล และสุดท้ายคือน้ำตกลำเกียว น้ำตกขนาดกลางที่ซ่อนอยู่ในตัวผืนป่า น้ำตกแห่งนี้มีน้ำไหลตลอดปี โดยเฉพาะฤดูฝน ที่กระแสน้ำจะสวยงามเป็นพิเศษ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ และสัมผัสความสดชื่นจากธรรมชาติ 3 กิจกรรมไฮไลท์ที่จะทำให้ทุกคนได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดและเต็มอิ่มที่สุด เริ่มจากกิจกรรมยอดฮิตอย่างการพิชิตเขาหลวง เส้นทางเดินป่าระยะทางประมาณ 3.7 กิโลเมตร ที่แม้จะท้าทายทั้งแรงทั้งกายและใจ แต่ก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ตลอดทางของเราจะได้พบกับธรรมชาติหลากหลายรูปแบบ
Wow.
ทั้งพืชป่าดอกไม้ป่าและสัตว์ป่านานาชนิด และเมื่อไปถึงยอดเขาความเหนื่อยทั้งหมดจะหายไปทันที เพราะวิวด้านบนงดงามเกินคำบรรยาย เมื่อขึ้นถึงยอดแล้ว อีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายคนตั้งตารอก็คือ การกางเต็นท์พักแรมที่บริเวณลานกางเต็นท์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สามารถมองเห็นดาวเต็มท้องฟ้าในยามค่ำคืน
Wow.
และชมแสงแรกของอรุณรุ่งในยามเช้า เป็นช่วงเวลาที่จะได้เชื่อมต่อกับธรรมชาติอย่างแท้จริง และสุดท้ายคือกิจกรรมที่ถูกใจสายกล้อง นั่นคือการถ่ายภาพทิวทัศน์และธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นภาพมุมสูงของภูเขาสลับซับซ้อนหมอกที่ลอยทอดเคลียยอดไม้ ไปจนถึงภาพของดอกไม้ป่าและสัตว์น้อยใหญ่ อุทยานแห่งชาติรามคำแหงจึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และประวัติศาสตร์ที่ผสมผสานความงดงามของธรรมชาติเข้ากับคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไว้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนท้าทายร่างกาย และสัมผัสเสน่ห์ของธรรมชาติอย่างแท้จริง